ท่านจะแก้ไขปัญหาการเมืองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อย่างไรเพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจ ในการประกอบธุรกิจและทำให้การบริหารประเทศมีประสิทธิภาพ การเมืองวันนี้ไม่มั่นคงครับท่านประธาน รัฐบาลเนี่ย ถามว่ามีพรรคการเมืองเป็นฐานกี่พรรค สิบแปดพรรคหรือครับ มันใช่ไหมครับถามวันนี้สิบแปดวันหนึ่งเหลือสิบห้าพรรค วันหนึ่งบอกว่ามีแค่สี่พรรค คำถามสุดท้าย ท่านประกาศว่าจะเป็นประธานในการจัดการประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอถามท่านว่า ท่านคิดและเตรียมตัวอย่างไรสำหรับวาระการดำรงตำแหน่งแปดปีของท่านซึ่งจะครบในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผมต้องยกประเด็นนี้ขึ้นมาท่านประธานครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนี่เขาบอกว่า นายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการดำรงตำแหน่งติดต่อกันหรือไม่ มาตราสองร้อยหกสิบสี่ต่อเลยครับ ให้ครม.ที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ เป็นครม.ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้จนกว่าครม.ที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ จะเข้ารับหน้าที่ ท่านประธานครับนั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของท่านจะต้องสิ้นสุดครบวาระแปดปีในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านเป็นต่อไม่ได้แล้วท่านประธานครับ จากที่ผมได้อธิบายมาข้างต้นกับผมมีข้อเสนอแนะสำหรับท่าน สามสี่ ข้อด้วยกันครับท่านประธาน ข้อแรก เรื่องใดที่ท่านไม่มีองค์ความรู้อย่าอวดฉลาด อย่าทำไปทั้งๆที่รู้ว่าจะมีปัญหา ควรปรึกษาหารือผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องดังกล่าวก่อนที่จะดำเนินการโดยไม่กลัวเสียหน้า ข้อที่สอง ลดการแจกกล้วยหรือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เพื่อรักษาตำแหน่งของท่านลง การใช้การบริหารราชการแผ่นดินตามหลักธรรมาภิบาลโดยยึดประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลัก ข้อที่สาม ควบคุมพวกพ้องของท่าน ให้ลดละเลิกในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ให้น้อยลง และกลับมาเห็นประโยชน์แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ๆขอให้เบาๆลงหน่อย ประการสุดท้ายครับ หากท่านทนไม่ไหว ที่จะแบกรับภาระต่อไปและเกิดความละอายใจ ก็ขอให้ลาออก หรือยุบสภาเพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกผู้นำคนใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า สิ่งที่นายกรัฐมนตรีควรให้ความสนใจเป็นพิเศษ คือกรณีที่ภาคธุรกิจ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศได้ออกมาแนะนำว่า สถานการณ์อย่างนี้ ท่านควรยุบสภาเพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ หาคนใหม่ๆ หานโยบายใหม่ๆน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่า